สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวโมนิโมนิ เริ่มจากโมนิชิ้นแรกกันเลย นี่นะคะ เปลี่ยนสีได้ด้วยเป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่นะคะ โมนิโมนิ เปลี่ยนสีได้ด้วยรูปแมวน้ำนะคะ ต่อไปไปอันที่สองกันเลย รูปกบนะคะ นี่เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน เหมือนกับรูปแมวน้ำเลยนะคะ นี่นะครับนี่ ต่อไป ไปดูอันที่สามกันเลย เป็นรูปไก่นะคะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง นี่นะคะ เราจะลองไปดูให้แดดให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเป็นสีเหลืองค่ะ กุ๊ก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  ต่อไป เราไปดูอันที่สี่กันเลยนะคะ รูปหมูนะคะ รูปหมูนะครับ หมูเป็นสีม่วงนะคะ นี่นะครับกบ นี่นะ นี่นะ นี่ ครบทั้งสี่อันแล้วนะคะ รูปหมูกับรูปไก่ ช่วง ที่ฝนตกไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานแดดไม่ออกนะคะ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย